มาค่ะทุกคน พาหยอดหน้าขนมกัน ขนมถ้วยค่ะทุกคน เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ หอมๆเลย หวานมันอร่อยค่ะทุกคน หยอดตัวขนมไม่ได้ทำ ไม่ได้ถ่ายให้ดู เอาเป็นหน้าอย่างเดียวแล้วกัน <laughs> มือเดียวค่ะทุกคน ครีเอเตอร์สมัครเล่น หอมไหมทุกคน หอมไหม ขนมถ้วยหอมๆจ้า ความสุขของนิดค่ะทุกคน ความสุขที่ได้ทำ อะไรที่ทำแล้วมีความสุขไม่เบียดเบียนใครทำไปค่ะเพื่อนๆ ปิดแล้วค่ะทุกคน ผ่านไป 10 นาทีแล้วทุกคน เปิดกันเนาะ เปิดดีกว่า โอ้โห สุกแล้วค่ะทุกคน หน้ากะทิ แตกมันสวย นี่ หอมไหมคะเพื่อนๆ หอมมาก นั่งอยู่ตรงนี้หอมมากๆเลยค่ะทุกคน แตกมันสวย ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาหยอดขนมช่วยนิดวันนี้เด้อ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิป